僕は君のために、君は僕のために、何を求め合って。
นะตะกี้พลาดไปนิดนึง โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ The RionLH Channel กับเตย RionLH ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Wreck Your Ex นั่นเองนะคะผม ถ้า <coughs> จะเรียกว่าไงดีอืมเรานี่ใครเครียดแค้นแฟนเก่านะคะ เชิญค่ะ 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 เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้าน description เหมือนเดิมนะจ๊ะ เราก็มาสนุกกันเถอะเนอะ มีกี่อันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดใช่ไหมโอเค ลองดู อันแรกแล้วกัน ป้าหุ่นนางแบบ ไอ้ยะ อุ้ย คุณป้า อุตา เออ อุตา อุตา เดี๋ยว เมื่อกี้มันคืออะไร เมื่อกี้คืออะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้คือ เออ เอ๊ะ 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 มันมันเป็นเลสเบี้ยนใช่ไหมโอเค โอเค โอเค โอ้แล้วกูตั้งตัวไม่ทันเลย เปิดมาปึ้ง เต็มหน้าเลย Yuri เลย Yuri เลย อันนี้สองอึ๊บ โอ้โห ไม่ตาย มันเป็นมีดก็ไม่บอกกู โอเค เอ่อ เทียนดีไหมมันเทียนปะวะ อุ้ย ระบบอะไรเนี่ย กรึก อุ้ย น้ำ น้ำ แปะ แปะ อุ้ยอ่ะ โอ้โห ใครผู้ชายคนไหนนะคะ อันนี้ฝั่งนี้คือแบบว่าจะใช้กับพวกไอ้นี่กับผู้ชายนะคะ แต่ถ้าฝั่งนี้จะเป็นของทำใส่ผู้หญิง อืมกูเพิ่งรู้ โอเค ดีมาก ไหนลองดูดิ ชิง อุ้ย อุตะ อ้า อุ้ย โอ้ยหำแตกกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้อ พอดีด้วยนะ ปาร์ตไม่ได้ตั้งใจนะ เอานี่ไปเลยแล้วกัน หมั่นไส้มึงมาก อ้ายเก้าอี้ อุ้ย ขอนั่งแป๊บหนึ่งอะทำอะไรเหรอ อ่า ถอดรองเท้าใช่ไหมคะลูก อ่า ถอดซะลูก ถอดเสร็จปุ๊บทำอะไร อ่ะ ไป ไปแล้วทำเฮียอะไรต่อ เอาเข็น อ่า โอ้โห เอารองเท้ามาให้ปึ๊บ เชิญเลยครับ อ่ะ ราดน้ำ แล้ว จุดไฟแช็ก ฟืด โอ้โห ทำร้ายไฟทำร้ายแฟนเก่าได้ส้นตีนมาก เออ เพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มันสุ่มสินะ แต่ฉันชอบอันนี้ที่สุดละ อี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 ไม่ค่อยบ่งบอกรสนิยมเลย เอาหมัดไปแดก เออ เออโอ้ อะไร เออน่าจะเหรอจ้ะแมนมาก อือหือแดก โอ้โหเหี้ย ขี้ใส่ด้วยแม่เจ้า แดกข้าวไม่ลงละกู อุ้ยตายตายตาย เอาจัดให้ครับ เครื่องบินเหรอ แหม อุ้ย เครื่องบินเชงเชงด้วยปึ๊บไอ้ยาน่ารักค่ะ สัตว์ <laughs> กูเมฟแดกหน้า มึงจะปิดม่านก่อนทำไม กูจะดู ที่นั่งอ่ะอู้เฮ้ยที่นั่งอ้าว เราเห็นลางร้ายบังเกิด ยิงบาสุก้าตุ้ม เออเฮ้ย ครับเมีย ครับเมียอ้าช่วยด้วยโอ้แอะ สมันใจมากเออยังไม่จบครับแหลมมากครับเมีย ไม่ต้องให้นั่งดูกันเลยทีเดียว อะไรต่อ เออ Happy Birthday เหรอ อ่ะ ใส่ไป อืม อืม โอ้ยน่ารักอ่ะ เอาลูกโป่งมาให้กูด้วยอู้ว้าน่ารัก เฮ้ย กูบินได้ อ้า จะให้กูไปไหน อ้าเบรด และแมว อืมจ้ะเฮียมากค่ะเฮียมาก ต่อครับ วิ่งเยสบัตรเครดิตไอ้เหี้ยสวยอย่างกับเจ้าหญิงร่ากูมีบัตรเครดิต และแมวฮะเออเดี๋ยวบัตรนี่มัน บัตรกูนี่หว่า ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูไม่ให้ไม่แล้วเว้ยเออเออ <laughs> บัตรเครดิตแม่งทุกเรื่องจริงๆและนี่เราไม่รู้เหมือนกันว่าทดลองอะไรนะคะเราเลยพากไม่ได้เหมือนตอนที่อยู่เป็นคุณครูนะโอเคเอาลองตีมไป ไอ้ เฮ้ยมานี่หน่อยดิเออนี่นี่ก็มาทางนี้ได้เหมือนกันอ่ะเนี่ยเชิญไปก่อนเลยอ่ะมึงก็ไปด้วย กูไปละ เออเออเออพ่อมึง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 เมียกูสวยกว่าไปแล้วบาย โหตือทีไส้ปิ้นกันเลยทีเดียวไส้ปิ้นเหรอไม่มั้งตุ๊กตาปิ้นของขวัญ ว้าวสวยจังเฮ้ยเดี๋ยวของขวัญอะไรวะไหนเปิดดู ฮะ หมวก กับ จรวดเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าอ่ะกูใส่ กูใส่เหมือนกัน บินแม่งเอือเออหน้าใหม่เอือ นี่สินะคำ นี่สินะความหมายของคำว่าหน้าไหมเออไหมจริงๆด้วย เอาก้อนอิฐมา ฮะอะไรอันเนี้ย พี่บกปูนเอ๊ะแหลมแมวอะไรเนี่ยไหนอืมสร้าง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 เฟิบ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 เรียบร้อย ฮะ ปู สัตว์บังเกอร์ เออบังเกอร์ แล้วดันส้นตีนเลยไอ้ น่ารักจังเลยแค่สิบสี่สิบสี่กุมภาพันธ์โอ้เฮีย โอ้สัตว์เออเลือดไหลเป็นโลหิต กูยังไม่ทันพูดจบเลยสิบสี่กุมภาใครอยากจะทำกับแฟนเก่าแบบนี้ก็เชิญนะคะแต่ระวังไว้ดีเนอะคุกนะคุกนะ ต่อไปก็รถแล้วกัน เวทเยสเสียอุ้ยเสียขา รักจริงเสียขาไปแล้วอ้าว เฮีย หัวแตกเออ พ่อเหรอ พ่อบ้านพ่องกลัวไม่น่าจะใช่พ่อแล้วแหละมาเราก็ไปต่ออะไรคอมโน้ตบุ๊ก เออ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  แลมแมวฮะ คอมพิวเตอร์สามารถใช้เป็นที่โบกที่ที่ตบหัวคนได้เป็นอย่างดีนะคะอย่าลืมมาไปใช้ล่ะถ้าคุณไม่เสียดายฮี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  ไปต่ออันเนี้ยของขวัญให้จะอ่ะให้ปุ๊บเอาหมัดเหรออะไรอืมกูใส่พ่อมึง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 ทิ้งกูทิ้งกูทิ้งกูเออเออเออ เออกูมึนเออแหลมแมวเออเออเออ เดี๋ยวมึงต่อยไปขี้ไปอย่างนี้มึงเฮี้ยไปไหมอันนี้อะไรกูว่าขี้ได้เนี่ยอ้าวยิง ระเบิดตูด เออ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  ระเบิดขี้สินะโอเคถ้าใครชอบเกม Whack Your Ex นะฮะก็อย่าก็มาตามลิงก์ที่เตยแปะไว้ด้านล่างก็ได้เลยเนอะ ถ้า <coughs> นะฮะแล้วชัดไอ้ channel ที่เอาลงไว้นี่คุณไม่ต้องมาดราม่านะคะว่าอุ้ย channel ปลอม channel ปลอมเปล่าค่ะของกูเองโอเคนะเคลียร์รู้เรื่องถ้างั้นก็ขอจบ part นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็แชร์ Comment กันเนอะแล้วก็ bye bye see you another part นะครับแถมให้นิดนึงไอ้ยะ Yuri เรียกพี่ เออประตูบัง เฮ้ยไหนกูส่องดิสัตว์ไม่ต้องเสือกเออเออตาบอดเออ